หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกข์ภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไป หาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จิตใจยังพร้อมจะยินดี กับรอยยิ้มที่เธอมีอยากเห็น ยิ้มที่ชื่นบาน อยากเห็น จากเธอ อยากให้เธอได้มี สิ่งที่ดีเรื่อยไป หากวันไหนเกิดทุกข์ภัย โปรดจงมั่นใจฉันจะรีบไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ
คุณกิติวราขาถ้าให้นึกถึงท่านผอ.ของเรานึกถึงสิ่งใดคะ
สุดยอดมากเลยค่ะ แล้วครูปูล่ะคะ
ถ้าให้นึกถึงท่านผอ.ของเรา ความถูกต้องมาก่อนความถูกใจค่ะ
ใจดีที่สุดค่ะ
มาตรฐาน
Number one
ผู้แก้ปัญหา
mini heart ค่ะ
ธรรมะสวัสดีค่ะ
ศรัทธารักเคารพ
น่ารักมาก บอสคือรัก
เป็นกันเอง
เกษียณสุข
ใจดีที่สุดค่ะ
เอาจังซี่
ผอ.ว่า มันบ่แมน
เยี่ยมจริงๆ
สุขศักดิ์ชนะชัยครับ ผู้ใต้บังคับบัญชาของ ท่านผู้อำนวยการธนวัฒน์อ่อนวงศ์ เนื่องในโอกาสเกษียณอายุราชการ ในปีนี้ในเดือนนี้ ส่วนตัวของผมก็ได้คลุกคลีได้ทำงานกับท่านมาประมาณ10 ปี ก็มีความประทับใจในตัวท่านหลายอย่างท่านเป็นผู้มีแต่ให้ที่นี้ที่ผมประทับใจก็คือท่านได้แจกของขวัญในช่วงปีใหม่นะซึ่งได้เป็นซองอั่งเปา ผมตั้งแต่ผมใช้ชีวิตความเป็นราชการมาก็ยังไม่เคยสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้นะครับก็รู้สึกประทับใจในตัวท่านนะครับท่านก็เป็นผู้ให้แล้วก็เป็นผู้ ใจดีใจกว้างนะครับมีอะไรก็คอยแนะนำอยู่เรื่อยๆเนื่องในโอกาสใกล้เกษียณอายุราชการ ไม่กี่วันนี้ผมก็ ขอให้ท่านผู้อำนวยการสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงประสบความสำเร็จนะทั้ง ในการดำเนินชีวิตในวันข้างหน้าขอให้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงครับ
ท่านผอ.ธนวัฒน์ท่านเป็นนักบริหารที่เป็นต้นแบบที่ดีของผู้บริหารยุคใหม่ บริหารด้วยความ เที่ยงตรงเที่ยงธรรม ระยะเวลา1 ปีที่ได้มาสัมผัสและทำงานกับท่าน ได้ข้อคิดอะไรเยอะแยะมากมายเลยในการบริหารนะคะ บางครั้งท่านพูดกับเราก็เหมือนคุยเล่นๆ แต่จริงๆแล้วท่านสอนงานให้เรา นะได้ข้อคิดจากท่านเยอะมาก ความรู้สึกที่มีต่อท่านผอ.นะคะ รู้สึกว่า ก็ เสียดายที่ท่านเกษียณเร็วไปนิดนึง แต่อีกใจหนึ่งก็ยินดีดีใจกับท่านที่ท่านจะได้พักผ่อนในวัยเกษียณ ก็ขอให้ท่านมีความสุขกับชีวิตในวัยเกษียณ กับการทำงาน ที่ท่านรักต่อไปค่ะ
ถ้าเป็นผู้ที่สร้างปัญญา นวนามบูชาท่านใส วัดไม่เปลี่ยนแปลงนาง สุขยิ่ง อ่อนมิตร ไมตรีให้ ไม่ท้อการสอน วงที่สืบเปี่ยมล้น นามคาน ถึงเมื่อเกษียณการท่านนี้ จะคงอยู่ผลงาน นานเนิ่น เพราะท่าน ช่วยบอกชี้ แด่ผู้ ภาคเพียร